ฟูลทีมแน่นอน วอลเลย์บอลทีมชาติไทยยืนยันส่งชุดดีที่สุดลุยศึกซีวีลีก 2025 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เตรียมส่งนักตบหนุ่มสาวทีมชาติไทย ชุดที่ดีที่สุด ลงแข่งขันในศึก BYDC V League 2025 โดยจังหวัดนครราชสีมาจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันสนามที่ 3 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 สิงหาคม 2568 เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2568 นายสมพร ใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐ รองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย AVA และนายกิติศักดิ์ธีรวัฒนารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมารวมถึงผู้สนับสนุนหลักร่วมกันแถลงข่าว การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง BYDC V League 2025 BYDC V League 2025 นายสมพรใช้บางอย่างกล่าวว่า การแข่งขัน BYDC V League 2025 เป็นครั้งที่ 5 ที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ SAVA จัดขึ้นเพื่อส่งเสริม และพัฒนาวอลเลย์บอลในภูมิภาค โดยปีนี้มีการแข่งขันทั้งประเภททีมชาย และทีมหญิงใน 4 ประเทศ ได้แก่อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์สำหรับทีมชายส่วนทีมหญิงจะจัดในเวียดนามและไทย จังหวัดนครราชสีมาได้รับเกียรติให้ เป็นเจ้าภาพสนามที่ 3 ณ เทอร์มินอล 21 โคราช ด้วยประสบการณ์ในการจัดแข่งขันวอลเลย์บอลระดับนานาชาติ พร้อมทั้งมีผู้สนับสนุนหลักจัดหาลูกวอลเลย์บอลในทุกสนามการแข่งขันตลอด 4 ประเทศ นายกิติศักดิ์ธีรวัฒนากล่าวว่า นครราชสีมาหรือเมืองย่าโมเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจวัฒนธรรม และการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีกทั้งยังเป็นเมืองแห่งกีฬาวอลเลย์บอลที่มีความนิยมสูง เรามีความพร้อมทั้งในเรื่องสถานที่บุคลากร และประสบการณ์ในการจัดแข่งขันระดับนานาชาติ เพื่อสร้างความประทับใจและประสิทธิภาพสูงสุด ให้นักกีฬาจากทุกประเทศที่เข้าร่วม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง BYDC V League 2025 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 สิงหาคม 2568 ณ เทอร์มินอล 21 โคราช จังหวัดนครราชสีมา โดยมีเป้าหมายยกระดับมาตรฐานกีฬาวอลเลย์บอลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้เทียบเท่าระดับสากล พร้อมถ่ายทอดสดผ่านช่องวัน 31 GMM 25 และออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน oneD โดยมีทีมเข้าร่วมจาก 4 ประเทศ ได้แก่อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และไทยแข่งขันครบทั้ง 4 สัปดาห์ใน 4 ประเทศ หมายเหตุ รายการแข่งขันนี้ได้รับการรับรองจาก FIVB ให้เป็นรายการสะสมคะแนนอันดับโลกด้วย โปรแกรมการแข่งขันสำคัญ สัปดาห์ที่ 1 ทีมชาย 9-13 กรกฎาคม 2568 ที่ฟิลิปปินส์ 9 กค 14:30 น.ไทยพบ อินโดนีเซีย 10 กค 18:30 น.ไทยพบ ฟิลิปปินส์ 11 กค 18:30 น.ไทยพบ เวียดนาม 13 กค 14:30 น.ไทยพบ กัมพูชา สัปดาห์ที่ 2 ทีมชาย 16-20 กรกฎาคม 2568 ที่อินโดนีเซีย 17 ก.ค. 16 นาฬิกา ไทยพบ กัมพูชา 19 ก.ค. 16 นาฬิกา ไทยพบ ฟิลิปปินส์ 20 ก.ค. 19 นาฬิกา ไทยพบ อินโดนีเซีย สัปดาห์ที่ 3 ทีมหญิง 1-3 สิงหาคม 2568 ที่นครราชสีมาประเทศไทย 1 ส.ค. 17 นาฬิกา ไทยพบ ฟิลิปปินส์ 2 ส.ค. 17 นาฬิกา ไทยพบ อินโดนีเซีย 3 ส.ค. 17 นาฬิกา ไทยพบ เวียดนาม สัปดาห์ที่ 4 ทีมหญิง 8-10 สิงหาคม 2568 ที่เวียดนาม 8 ส.ค. 16 นาฬิกา ไทยพบ อินโดนีเซีย 9 ส.ค. 19 นาฬิกา ไทยพบ ฟิลิปปินส์ 10 ส.ค. 19 นาฬิกา ไทยพบ เวียดนาม